ทำไม ARTAE ไม่ลงคลิปสักทีอ่ะเพื่อน เออว่ะกลางมันไม่ลงคลิปสักทีอ่ะ เอ็มมีไปบ่ อันน่ะมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ แต่ฉันมีใบอยู่ มันเซ็นไว้ว่า มันเซ็นว่าอยู่ 8 วัน มึงบ้าเปล่าไม่รู้นะ ว่าเข้าใจผิด อันนี้ อะไรดูสิ โอ้ไม่นะ นี่มันหยุดเยอะ อะไรเพื่อน มันก็ไม่ได้นานมากนะ 8 วันเนี่ย โอ้ จะเกือบ มันเกิน 1 สัปดาห์ไปแล้ว ว่าเพื่อนทนเถอะนะ แล้วเขาก็ลงแล้ว ไอ้กลางเนี่ย มันบอกว่าจะไลฟ์แต่มันไม่ไลฟ์สักที แต่ก็ได้เองอ่ะเพื่อน แต่ว่าวันนี้น่าจะไลฟ์นะ เพราะว่าช่วงเนี้ย เมื่อวานเขาไม่ว่าง เขาลืมมั้ง เขาบอกว่าไม่ว่าง ก็คือโอเคไม่เป็นไร เพื่อน เขาไลฟ์วันนี้แล้ว อย่าบอกใครนะ เพื่อนยืมตังค์สัก 200 บาทได้ไหมเพื่อน กูรู้นะมึงจะไปทำอะไร ขอบคุณนะเพื่อน ไอ้บาสไปไหน ไอ้บาสมึงบิดกู